เล่าเรื่อง by LEMON INDY ตอนสาบสมิง F18 จอมภพเห็นบิดาและน้องสาวของเขากำลังพยาบาลป้านวลซึ่งนอนกุมท้องอยู่บนพื้นใบหน้าบิดเบี้ยวเจ็บปวดชายหนุ่มกวาดตามองที่น้องสาวจอมขวัญเองก็หน้าซีด หล่อนตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาเดินเข้ามาคุกเข่านั่งข้างบิดาเป็นไงเจ้าภพจับตัวได้ไหมเขาส่ายหน้ามันหนีไปได้ครับแต่พ่อไม่ต้องห่วงผมให้ชัชวาลนำพวกเราไปค้นหาครับ ถึงไม่ได้ตัวก็อาจจะพอได้ร่องรอยมันบ้างจอมภพยักหน้าแล้วหันมาพูดกับลูกสาวขวัญไม่เป็นไรใช่ไหมลูกไม่ค่ะพ่อแต่ป้านวล หางตาของหล่อนมีหยาดน้ำตาไหลออกมาเมื่อเห็นสภาพของหญิงสูงวัยอันเปรียบเสมือนแม่คนที่สองไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพ่อจะพานวลไปโรงพยาบาลเองงั้นขวัญขอไปด้วยนะคะพ่อได้สิเขาตอบลูกสาวก่อนจะหันมากำชับลูกชาย จัดวางคนของเราให้ดูแลรอบบ้านตั้งแต่วันนี้ไป พ่อไม่แน่ใจว่ามันจะกลับมาอีกหรือเปล่าถ้ามันมาอีกจับตัวมันให้ได้ครับพ่อบิดาของเขาและน้องสาวพาป้านวลไปโรงพยาบาลแล้ว อีกครึ่งชั่วโมงต่อมาชัชวาลจึงเดินกลับเข้ามาในตัวบ้านลูกน้องคนสนิทอยู่ในชุดที่เปรอะเปื้อนส่วนตัวเขาเองนั่งจีบเหล้าอยู่ในโถงของตัวบ้าน ว่ายังไงชัดได้เรื่องไหมไม่ครับนายแม้แต่ร่องรอยก็ไม่มีครับ แต่ผมให้คนของเราค้นหาต่อไปแล้วก็แบ่งคนส่วนหนึ่งมาคอยดูแลความปลอดภัยที่นี่ครับเขาหยุดพูดนายจะแจ้งตำรวจไหมครับพ่อคงไม่แจ้งเราก็อยู่เฉยก่อนดีกว่าทั้งคู่เงียบงัน จอมภพจัดแจงผสมเหล้าแล้วเลื่อนแก้วให้ลูกน้องของเขาพร้อมทั้งมองหน้าแกว่ามันเป็นคนใช่ไหมชัชวาลเข้าใจคำถามนั้นทันทีตั้งแต่ออกมาจากป่าอาถรรพ์ ทั้งคู่ก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องราวประหลาดที่ได้ประสบพบเจอมาอีกเลยผมไม่แน่ใจแต่เราควรจะคิดหาทางป้องกันไว้บ้างถ้าหากว่ามันไม่ใช่คนแกจะทำยังไงชัดผมจะไปหาหลวงพ่อ ผมเชื่อว่าหลวงพ่อต้องมีทางป้องกันครับนายจอมภพพยักหน้าเขาลูบคลำปืนพกสั้นที่วางอยู่ข้างลำตัวพลางนึกถึงกระสุนลงอาคมถ้าหากมีกระสุนศักดิ์สิทธิ์พวกนั้นอยู่ต่อให้มันไม่ใช่คนเขาก็ไม่กลัว วันรุ่งขึ้นชานนท์ก็ทราบข่าวร้ายของจอมขวัญจากสุพรเนื่องจากวันนี้หญิงสาวขอลาหยุดเพื่อเฝ้าไข้ของป้านวลหญิงสูงวัยถูกหมอสั่งให้นอนเพื่อดูอาการที่โรงพยาบาล1 วัน ตอนกลางวันชานนท์จึงชวนสุพรซื้อหาอาหารและของเยี่ยมก่อนจะเดินทางมาหญิงสาวที่โรงพยาบาลทันทีที่พบหน้าของจอมขวัญชายหนุ่มก็ถามขึ้นเป็นยังไงบ้างครับคุณขวัญปลอดภัยหรือได้รับบาดเจ็บอะไรไหมครับ หล่อนยิ้มให้เขาตั้งแต่เสร็จจากการทำค่ายเยาวชนแล้วทั้งคู่ก็มีโอกาสเจอกันน้อยมากขวัญปลอดภัยดีค่ะแต่ป้านวล หล่อนเหลือบมองหญิงสูงวัยซึ่งตอนนี้กำลังนอนหลับพักผ่อนหลังจากรับประทานอาหารและให้ยาเสร็จเรียบร้อย ป้านวลถูกมันทำร้ายค่ะป้านวลเป็นอะไรมากไหมครับหมอบอกว่าอยากให้รอดูอาการสักวันค่ะ ป้านวลอายุมากแล้วด้วยเลยต้องดูให้แน่ชัดเขายักหน้ามองร่างของหญิงชราสุพรพูดขึ้นบ้างแล้วแกรู้ไหมว่ามันเป็นใครขวัญจำหน้ามันได้หรือเปล่าสีหน้าของจอมขวัญซีดลงเล็กน้อยหล่อนตอบตะกุกตะกัก จำไม่ได้หรอกพรมันมืดเกินไป ทั้งสุพรและชานนท์สงสัยในคำตอบนั้นโดยเฉพาะชายหนุ่มถึงกับขมวดคิ้วเมื่อเห็นสีหน้าท่าทางของหญิงสาวมันเหมือนกับว่าหล่อนกำลังปิดบังอะไรบางอย่างอยู่ แต่เขาเองไม่อยู่ในหน้าที่ที่จะสอบถามหล่อนได้ทั้งคู่มองหน้ากันก่อนสุพรพูดขึ้นอีกแล้วได้แจ้งตำรวจไหมขวัญพ่อไปคุยกับผู้กำกับแล้วทางตำรวจน่าจะส่งคนมาตรวจที่เกิดเหตุวันนี้แหละ คืนนี้คงมีรถสายตรวจวิ่งไปมาทั้งคืนสิ้นเคราะห์สิ้นกรรมนะขวัญต่อไปแกต้องดูแลตัวเองดีๆนะไม่ต้องห่วงหรอกพรตอนนี้มีคนเฝ้าบ้านอย่างกับเป็นคุกแน่หล่อนหัวเราะออกมาพลอยทำให้สุพรกับชานนท์ยิ้มตาม แต่ถึงยังไงคุณขวัญก็ต้องดูแลตัวเองดีๆนะครับมีอะไรให้ช่วยเหลือบอกผมได้ทุกเมื่อนะครับงั้นแกก็รับคุณนนท์เข้าไปเฝ้าในห้องนอนแกเลยสิขวัญจะได้ปลอดภัยสุพรแซวขึ้น หล่อนพอจะคาดเดาความรู้สึกของทั้งคู่ได้ชานนท์หัวเราะเบาๆส่วนหญิงสาวพูดออกมาคำเดียวว่าบ้าแล้วหันกลับไปดูแลป้านวลผู้ช่วยหนุ่มกับครูสาวบอกลาจอมขวัญเมื่อตอนเกือบจะบ่ายโมง ก่อนกลับชานนท์บอกว่าคอนเย็นเขาจะแวะมาหาหล่อนอีกครั้งหลังจากเพื่อนสนิทและชายหนุ่มที่หล่อนแอบคิดถึงเขาบ่อยๆกลับไปแล้วประมาณครึ่งชั่วโมง หญิงสาวซึ่งได้นอนพักผ่อนเพียงเล็กน้อยในตอนกลางคืนก็รู้สึกง่วงนอน หล่อนหาวก่อนจะฟุบหลับไปบนเตียงของป้านวลโดยไม่รู้เลยว่าเงาดำร่างหนึ่งกำลังเปิดประตูแล้วก้าวเดินมาหยุดกลางห้องมันกวาดตามองใบหน้าของจอมขวัญแล้วหยุดนิ่งถึงเวลาที่เจ้าจะได้รู้เรื่องราวทั้งหมดสักที นางคนทรยศร่างนั้นพูดกลั้วไปกับเสียงหัวเราะอย่างลำพองจอมภพหัวเสียเล็กน้อยเมื่อชัชวาลไม่มาตามนัด หลังจากที่ลูกน้องคนสนิทแยกตัวไปทำธุระบางอย่างเมื่อช่วงสายแล้วนัดกับเขาอย่างดิบดีว่าตอนบ่ายทั้งคู่จะเข้าไปกราบหลวงพ่อดำด้วยกัน ชายหนุ่มนั่งรอชัชวาลอยู่ใต้ร่มเงาไม้ใหญ่ภายในวัดหนองเสือร้องเกือบจะ10 นาทีแล้ว ถึงแม้ว่าในวัดจะร่มเย็นและร่มรื่นในหัวใจของเขากลับร้อนรนประหนึ่งถูกไฟแผ่เผาเมื่อความอดทนหมดสิ้นลง จอมภพจึงก้าวเดินเพื่อจะไปยังกุฏิของหลวงพ่อดำแต่ยังไม่ทันจะพ้นออกจากสวนอันร่มรื่นนั้นภิกษุชรารูปหนึ่งก้าวเดินช้าแต่หนักแน่นมั่นคงตรงมาที่เขาหลวงพ่อดำนั่นเองจอมภพก้มกราบ3 ครั้ง หลวงพ่อดำจึงพูดขึ้นอาตมารู้ว่าโยมกำลังร้อนใจครับหลวงพ่อผมกำลังเป็นห่วงครอบครัวของผมอย่างถึงที่สุดครับ อาตมาเข้าใจแต่โยมรู้หรือไม่ว่าสิ่งที่โยมได้กระทำลงไปนั้นก็เปรียบเสมือนกับการเล่นกับไฟ สุดท้ายแล้วเปลวไฟก็มักจะหันเหกลับมาเผาไหม้ตัวเราเองเสมอผมเข้าใจครับหลวงพ่อแต่ผมหมดทางเลือกแล้วครับผมไม่มั่นใจว่าเป็นมันหรือเปล่าที่ตามมาเล่นงานน้องสาวผมเมื่อคืนน้องสาวของโยมก็มีกรรมหนักนะ เจ้ากรรมนายเวรถึงตามมาทวงคืนแล้วผมต้องทำยังไงครับหลวงพ่อน้ำเสียงของจอมภพดูท้อแท้เขามั่นใจแล้วว่าสิ่งที่กำลังคุกคามเขาและครอบครัวคือเจ้าปีศาจตัวนั้นวิญญาณร้ายที่เขาไม่มีทางชนะเมื่อโยมผูกกรรม ขึ้นมาโยมก็ต้องยอมรับสภาพและผลแห่งกรรมนั้นอาตมาช่วยโยมได้เพียงแค่นี้ ส่วนที่เหลือก็สุดแล้วแต่เวรกรรมหลวงพ่อดำล้วงลงไปในย่ามพร้อมทั้งหยิบตะกรุดขึ้นมาตะกรุดแบบเดียวกับที่ชัชวาลเคยใช้ปาใส่เสือร้าย เขารับตะกรุดวิเศษจากมือของหลวงพ่อแต่แค่เพียงสัมผัสกับตะกรุดชายหนุ่มก็ร้องออกมาดังลั่นราวกับถูกของมีคมทิ่มแทงเขาปล่อยตะกรุดร่วงลงพื้นก่อนจะสะบัดมือเร่าหลวงพ่อดำหรี่ตามองด้วยความหนักใจ เหมือนท่านรู้บางอย่างแต่มิอาจจะพูดออกมาได้จอมภพก้มลงเก็บตะกรุดมาถือไว้ในมือคราวนี้มันกลายเป็นของปกติไม่ได้สร้างความเจ็บปวดให้เขาอีกโยมจงจำไว้ให้ดีกงล้อแห่งกรรมย่อมหมุนเวียนไปตามทางของมันเสมอ ไม่มีใครหรือว่าสิ่งของอันใดจะหยุดกรรมได้โยมควรจะต้องรักษาศีลสร้างบุญกุศลให้มากเข้าไว้กุศลผลกรรมดีจะได้ช่วยผ่อนหนักให้กลายเป็นเบาจอมภพก้มกราบแต่ไม่ได้ตอบสิ่งใดเขาคืนความมั่นใจอีกครั้ง ชายหนุ่มเชื่อมั่นว่าต่อให้พบเจอกับเจ้าปีศาจร้ายก็มีหนทางที่จะต่อสู้กับมันได้ชายหนุ่มกำตะกรุดแน่นหัวเราะอย่างร่าเริงภายในใจชานนท์นั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กส่วนตัวหลังจากกลับมาจากเยี่ยมจอมขวัญ วันชัยก็นำเอา memory ของกล้องดักถ่ายภาพอัตโนมัติมาให้เขาตรวจสอบชายหนุ่มนำภาพเข้าสู่คอมพิวเตอร์ของเขาแล้วเลื่อนดูภาพแต่ละภาพอย่างพินิจ บริเวณรอบแนวเขตของอุทยานแห่งชาติค่อนข้างจะมีสัตว์ป่ามาใช้ประโยชน์พื้นที่น้อยเนื่องจากอยู่ใกล้เคียงกับชุมชน แต่กระนั้นก็ยังสามารถบันทึกภาพของเก้งและกวางป่าได้ เขาไม่ได้หวังมากนักว่ากล้องจะสามารถจับภาพของเสือโคร่งที่ชาวบ้านพูดถึงอาณาเขตมันกว้างเกินไปส่วนกล้องก็มีน้อยเกินไปเช่นกันรำเพยเดินเข้ามาสอบถามว่าเขาต้องการกาแฟหรือชาไหม ผู้ช่วยหนุ่มเพียงยิ้มแล้วส่ายหัวหล่อนจึงกลับไปนั่งจมอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะของสำนักงานเขาเอนหลังพิงพนักเก้าอี้เสียงกระดูกลั่นกราวมือขวายังคงคลิกเมาส์เลื่อนดูรูป ทีละภาพทีละภาพจนกระทั่งภาพหนึ่งก็ทำให้ตาของเขาเบิกกว้างใจเต้นไม่เป็นจังหวะภาพนั้นถูกถ่ายไว้ได้ในตอนกลางคืนรอบด้านจึงดูมืดมืดหม่นหม่น แต่ตรงกลางภาพกลับชัดเจนจากแสงแฟลช เสือโคร่งตัวนั้นกำลังก้าวเดินผ่านหน้ากล้องตอนที่ถูกบันทึกภาพเอาไว้ได้ชานนท์มองเห็นลายของมันอย่างชัดเจน ตัวค่อนข้างใหญ่ดูแข็งแรงดวงตาของมันสะท้อนกับแสงแฟลชเป็นสีแดงปนเหลือง เขารีบปริ้นภาพนั้นออกมาทันทีแล้วตรงดิ่งไปห้องทำงานของหัวหน้าอุทยานแห่งชาติกัมปนาทกำลังเซ็นเอกสารตอนที่ชานนท์พรวดพราดเข้ามาในห้องผู้ช่วยของเขาดูตื่นเต้นอย่างเห็นได้ชัดว่ายังไงละนนท์ ท่าทางคุณเหมือนตื่นเต้นอะไรมาเราได้หลักฐานเรื่องเสือแล้วครับหัวหน้าชานนท์ส่งรูปนั้นให้หัวหน้าของเขากัมปนาทรับไปแล้วไม่พูดคำใดเลยจนชาวสงสัยมีอะไรหรือเปล่าครับหัวหน้า งั้นข่าวลือที่ว่าเด็กวัยรุ่นคนนั้นถูกเสือลากไปกินก็อาจจะเป็นจริงได้สินนท์ผมไม่แน่ใจครับ แต่เท่าที่ผมทราบหลังจากเสือกินคนที่เขาใหญ่ถูกสังหารแล้วก็ไม่เคยมีเหตุการณ์เสือกินคนในไทยอีกเลยครับ เรื่องนั้นผมรู้แต่ถึงยังไงชาวบ้านส่วนหนึ่งก็ปักใจเชื่ออย่างนั้นไปแล้ว ยิ่งเมื่อเช้ามีข่าวลือจากตาเท่าสุกว่าเห็นเสือตัวนั้นลากเด็กไปกิน กัมปนาไทยหยุดหัวเราะ แล้วมันยังเป็นเสือสมิงด้วยนะ ไม่ใช่เสือธรรมดา อยู่ดีๆ ชานนท์ก็ขนลุกขึ้นอย่างไม่ทราบสาเหตุ เขาอดที่จะย้อนคิดถึงค่ำคืนในค่ายเยาวชนไม่ได้ คืนที่เขาได้เผชิญหน้ากับความลึกลับบางอย่างรวมทั้งเสือโคร่งใหญ่ตัวนั้นด้วย เสียงของกัมปนาทปลุกเขาจากภวังค์คุณอาจจะต้องเหนื่อยเพิ่มหน่อยนะนนท์ครับ หัวหน้าต้องการให้ผมทำอะไรครับ ถ้ามันเป็นเสือที่ออกมาทำร้ายคนจริง ผมก็อยากให้คุณจัดเจ้าหน้าที่คอยลาดตระเวนป้องกันแนวเขตด้านที่ติดกับชุมชนหน่อย แล้วผมจะเสนอไปทางกรมให้ส่งผู้เชี่ยวชาญให้เขามาจัดการปัญหาเรื่องเสือตัวนี้ ถ้ามันกินคนจริงเราคงต้องจับมันออกจากพื้นที่ก่อน ได้ครับ หัวหน้าผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ กัมปนาทยิ้มให้ ฝากด้วยนะนนท์ชะตากรรมของเสือตัวนี้และชาวบ้านขึ้นอยู่กับคุณแล้ว รอติดตามตอนต่อไป ขอบคุณที่ฟังมาจนจบ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา